สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆเข้ามาที่ร้านขายเนื้อ ขายชีสนะคะ หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Schlachter ก็จะมาซื้อ อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ย ไส้กรอกนะคะ เขาเรียกว่าไส้กรอก เราจะมาซื้อไส้กรอกกันนะคะ ก็มีทุกอย่างนะคะ ยกเว้นผักนะคะ เช่นเนื้อไก่ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ไส้กรอกต่างๆนะคะ แล้วก็ประเภท อ่า เนื้อที่กินกับ อ่า ขนมปังประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีหลากหลายรสชาติให้เลือก เช่น อ่า Schinken นะคะ ก็คือเป็น อ่า หมูอบหมูรมควันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีชีสต่างๆให้เลือกนะคะ ก็ อ่า ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าอยู่ในที่ร้าน อ่า Schlachter แบบนี้นะคะ ถ้าเราซื้ออยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งราคานะคะ ก็อยู่ไม่ไกลเนื่องด้วยจากว่าอยู่ในเมือง ทางที่เราจะเดินมาซื้อ อ่า ผักหรือว่าเข้ามาธนาคารหรือว่าเข้ามาที่โรสมันนะคะ จะอยู่ในกลางเมืองนะคะ จุดกลางเมืองไม่ต้องขับรถนะคะ ก็เลย อ่า เข้ามาซื้อที่นี่นะคะ ไม่ต้องไปซื้อที่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะคะ ก็เลยเดินเข้ามาซื้อที่นี่นะคะ ซื้อเสร็จนะคะ ก็จะกลับ เพราะว่าวันนี้นะคะ อาหารไม่เยอะก็เลยต้องมาหาอาหารเพิ่มนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหาร อ่า เพราะว่านอนอยู่ที่หมู่บ้านไอเบกนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ก็เลยมาหาของ อ่า ของกินเพิ่มนะคะ เราก็จะเห็นเนื้อต่างๆ เนื้อหมูต่างๆนะคะ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมี อ่า อย่างที่เขาเรียกว่า Bockwurst นะคะ แล้วก็ Würstchen นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะมาซื้อ Bockwurst นะคะ วันนี้ก็จะนำไปลวกนะคะ เราก็สามารถกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเอาไปทำยำก็ได้นะคะ
Äh, wie viel kostet hier eine?
นี่เลย
Ich nehme mal den zehn Stücke. Ähm, nein, danke, das war's.
Dankeschön, tschüss.